ไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะว่าวันนี้ใครที่ดูอยู่ที่หน้าจอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยค่ะ หรือว่า add ไลน์ให้ทันนะคะ เพราะว่ารังนกแท้ 100% จาก Pureness วันนี้ขนโปรโมชั่นดีๆ มาฝากให้คุณถึงหน้าบ้าน โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้เพียงแค่คุณซื้อรังนกแท้ 3% Pureness สูตรน้ำตาลกรวด 75 มิลลิลิตร 1 แพ็คจำนวน 6 ขวด เราแถมฟรีให้ไปเลยอีก 1 แพ็ค 6 ขวดเช่นกัน มูลค่ารวมกว่า 2,988 บาท นอกจากนี้เพียงแค่คุณสั่งซื้อทันทีในรายการ รับเพิ่มไปอีก 3 ขวดมูลค่า 747 บาท รวมทั้งหมดนี้คุณจะได้รับไปคือทั้งหมด 15 ขวด มูลค่ากว่า 3,735 บาท แต่ว่าวันนี้ MV Mall จัดให้ โอนจ่ายสบายๆเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น ย้ำ คุณได้ไปทั้งหมด 15 ขวด จ่ายเพียงแค่ราคา 1,290 บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ รีบโทรมาได้เลย เบอร์ที่อยู่หน้าจอ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ Pureness ไม่ได้มาแค่สูตรน้ำตาลกรวดหอมหวานเท่านั้น แต่ค้นมาอีกสูตรกับสูตรไซลิทอลน้ำตาล 0%
วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าสามารถเลือกได้อีกหนึ่งสูตรครับ นั่นก็คือสูตรไซลิทอลน้ำตาล 0% ครับ ที่เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับใครก็ตามที่ควบคุมน้ำตาล โดยใช้ความหวานจากพืชแทนน้ำตาลนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพหรือเลี่ยงและก็ควบคุมน้ำตาลเหมาะมาก ๆ เลยครับ วันนี้ 15 ขวดนะครับ รับไปในราคาเดียวกันเลยครับ จาก 3,735 บาท วันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น เพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่หน้าจอ รีบโทรสั่งด่วนเลยครับ ชอบสูตรไหน เลือกสูตรนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรน้ำตาลกรวดที่หอมหวานมันกำลังพอดีครับ หรือสาย healthy ไร้น้ำตาลให้ความหวานจากพืชอย่างสูตรไซลิทอลก็โทรมาจัดได้เลยครับ